รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการคนค้นคนคืนนี้เดินทางมาถึงปีที่ 6 แล้วนะครับ ด้วยเหตุนี้เองครับในปีนี้พวกเราชาวทีวีบูรพา จึงถือเอาวาระถือโอกาสนี้แหละครับจัดงานครบรอบ 6 ปีทีวีบูรพาขึ้น เพื่อที่จะเป็นวาระแห่งการพบปะแลกเปลี่ยนระหว่าง พวกเรากับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ งานกำหนดวันเวลาที่แน่นอนแล้วครับนั่นก็คือวันที่ 11 12 แล้วก็ 13 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ JJ Mall สวนจตุจักรนะครับงานนี้ไม่มีบัตรเชิญแต่ว่าก็อยากจะเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่าน มางานนี้นะครับเพราะว่ามีเรื่องที่เป็นสาระประโยชน์มีเรื่องที่ นำความสุข มาให้ท่านผู้ชมมากมายในงานนี้ เอาละครับนั่นเป็นเรื่องของงาน 6 ปีครับมาถึงเรื่องของรายการคนค้นคนในคืนวันนี้บ้าง ใน วาระในสถานการณ์ที่บ้านเมืองรอยยิ้มเสียงหัวเราะหาทำยายากเหลือเกิน มีเรื่องที่ต้องให้ปวดหัวต้องให้กุมขมับแทบทุกวัน ข่าวสารก็แพงน้ำมันก็ขึ้นข่าวสารบ้านเมืองก็มีแต่เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะครับมีแต่ความขัดแย้งกัน เรียกว่ามีแต่เรื่องไม่ประเทืองปัญญาและก็ไม่ประเทืองจิตใจนะครับ ด้วยเหตุนี้เองครับรายการในคืนวันนี้เราจึงอยากจะทำเรื่องที่ประเทืองอารมณ์ท่านผู้ชมบ้าง นะครับเป็นเรื่องของวณิพกพเนจรผู้หนึ่งครับที่ ยึดเอาข้างถนนหรือว่าตามตลาดนัดอะไรอย่างนี้ครับเป็นเวทีการแสดงเพื่อที่จะเรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มจากท่านผู้ชม ดูเหมือนว่าเขาจะเปิดทำการแสดงเพื่อที่จะแลกกับเศษเงินในการที่จะมาประทังชีวิตนะครับแต่ว่าไม่ได้เพียงแค่นั้นครับท่านผู้ชมครับ วณิพกพเนจรผู้นี้มีวุฒิถึงปริญญาตรีนะครับเขาต้องการสิ่งใดจากการแสดงของเขาอีก ติดตามได้ในรายการคนค้นคนคืนนี้ครับ
Wow, I feel good. So good, so good. I got you.
นี่ไม่ใช่การเดินแฟชั่นโชว์ของนายแบบหรือนางแบบที่ไหนนะคะ แต่นี่คือบรรดาชุดที่ใส่ในการแสดงของผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ผู้ชายคนหนึ่งนะคะกับชุดการแสดงที่มีจำนวนมากเช่นนี้นะคะ คุณผู้ชมเข้าใจถูกแล้วค่ะว่านี่ไม่ใช่มือสมัครเล่นนะคะ แต่เป็นมืออาชีพตัวจริงเสียงจริง เป็นบุคคลที่ประวารณาตัวเอง เป็นนักแสดงริมถนน เป็นผู้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้ที่พบเห็นทั่วไปค่ะทำเลที่ตั้งหรือว่าฐานปฏิบัติการของเขาคนนี้นะคะ มีมุมเล็กๆ มุมหนึ่งในตลาดนัดสวนจตุจักรค่ะ และเอกลักษณ์ของเขาคนนี้ก็คือใบหน้าที่แต่งแต้มด้วยสีสันหลากสี มีผ้าคาดหน้าอก นุ่งผ้าซิ่น และมาพร้อมด้วยเครื่องขยายเสียงขนาดย่อมๆค่ะ เขามีชื่อในการแสดงนะคะว่า Chamoyhoylek
แค่มองแล้วเขายิ้มโอ้โหประสบความสำเร็จในชีวิต
อ๋อ งั้นแสดงว่าที่มองแล้วชี้ชี้ยิ้มยิ้มหัวเราะนี่
ปริญญารับทุกวันไง
เหรอ
ไม่ได้รับเฉพาะจบปี 4 ปริญญาก็คือรอยยิ้ม
Chamoyhoylek จะเป็นใครมาจากไหนนะคะ และเขาต้องเปิดการแสดงไปเพื่ออะไร คงเป็นคำถามที่หาคนใส่ใจได้น้อยเต็มทีค่ะ เพราะการแสดงของวานิพกเพื่อแลกเศษเงินจากผู้คนทั่วไปนั้น ก็คงมีเหตุผลและปัจจัยคล้ายๆกันค่ะ แต่สำหรับ Chamoyhoylek อะไรที่ผลักให้คนคนหนึ่งต้องถือเอาการแสดงเพื่อเรียกรอยยิ้มจากผู้คนสองข้างทาง เป็นเหมือนภารกิจชีวิต ติดตามเรื่องราวของวานิพกผู้แต่งแต้มรอยยิ้มให้กับโลกใบนี้ ได้ในคนค้นคนคืนนี้ค่ะ